ต้องขึ้นจริงเลยตรงนี้ เดินเดินอ้อมไม่ได้เหรอ
โอ้ ไอ้ลูกสีเขียวนี่กินไม่ได้ไหมฮะ
อย่ากินดิมันจะกินทำไมล่ะ
นักบุกเบิกเขาลองแดกมาหมดแล้ว
ครับ
แดงเดียว
ทางไม่ไม่น่าไปเลย
โอ้โหนักดนตรี นักดนตรี
โจมามางี้ดีกว่า
The fog is rising หมอกกำลังมาทุกคนมันกำลังจะเขมือบทุกคนที่อยู่ข้างล่าง
ทางนี้ไอ เชฟเอ้า
ตรงนี้ตัน
เขาบอกเขาบอกทางเดิมว่ะ
เชฟดูก่อนเชฟดูด้านล่างก่อน
เห็นมือชมพูไหม
ติดพิษป่ะน่ะ
เออ
กระโดดข้าม ไม่โดน หรือว่าเดินอ้อมก็ได้
โอ้ยโดน
ร้อยโดนจิ้มไปหนึ่งที
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวกันเดี๋ยวเชฟหย่อนเชือกได้ เชฟต้องดูด้านตาเพราะว่าแบบ
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
เฮียเตี๋ยวก็จีเนียสตั้งแต่กำแพงมา
ถ้ากูแตะตรงนี้แล้วกูตกอ่ะเตรียมเตรียมเผากูเลยนะ
อ๋อ
ปิดตรงนี้ปิดเนี่ยปิดเนี่ย
ปอนไหล
กูอยากปีน เอ้ามึงหลบยังไง เตรียมเผาปีกูด้วยนะลาก่อน
ไปจับ
แต่กำแพง
จับมันไปจับ
แต่กำแพงเหมือนไอ้ตีอ่ะได้ปะ
ไม่ติดพิษ
เฮ้ย
โดนโดนแม่งทุกอย่าง
ไอ้ที่แรงกูไม่เหลือแล้ว
มีพี่พยาบาลแถวนี้ไหม
พี่พยาบาลหิวไปแล้ว
พี่ปอน
ไอ้เหี้ยทั้งพิษทั้งหัวใจทั้งหิวไอ้เหี้ย
กินไหม
เยี่ยมเยี่ยม
อาหารกูเต็มตัวเลยมึงกล้าหิวได้ไงเอาไปแอปเปิ้ล
อย่ามาทางนี้อย่ามา
ไปไม่ได้เหรอ
อย่า
มีแค่นะ
ไม่มีทางให้ไปอย่าไปเหี้ย โอ้ยโอ้ยเชื่อหล่น พักไหนวะ
โคกรับกูด้วย
ปอนปอน
โคกโคกรับกูด้วยโคก
โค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 
โคกรับกู เออ
โค
ใครเป็นอะไร
กลับไปแล้ว
เอาพี่โค้งอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่โค้งตายเหรอ
ไม่ไม่โคอยู่ข้างนี่ไง ไอปอนหล่นไม่ใช่ไอปอนหล่น เดี๋ยวนะกูวางกระเป๋าก่อนไอ้เหี้ยกูมี
ไอ้
เอาล่ะต้องไปยังไงตรงไหนต่อ
อะไรแดกได้บ้างเนี่ย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
แดกน้ำ
รับรับใคร
อะไรอะไร
อืม
วะไอ้เหี้ย
อ้าว
ไปไม่ได้
ต้มน้ำเกินแม่งกลายเป็นพิษ
อ้าว
น้ำกลายเป็นพิษ
ที่ขึ้นได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยกระเป๋ากูว่างช่องหนึ่ง
ทำไมตรงนู้นถึงไปไม่ได้หรอ
เอาของยัดได้นะ
เราต้องอ้อมๆไหมเนี่ยปลาคั่วแบบ ใช่ไหม
แป๊บนึงนะ
ขึ้นเชือกไป
เชือกจะพาคุณไปไหน
ไปไหนอะ
ไปไหน
ไปเยอะไปเยอะไป
ไปไหน
เชือกมันพาคุณไปไหนอะ
เยอะไป
แป๊บนึงดิ มานี่มานี่มามานี่มา
อันนี้นี่เนี่ยหย่อนเชือกมาแล้ว ถึงปะน่ะ
ถึง
โดดเอาโดด
เฮ้ยจุ๊บ
สะพานขึ้นสะพานขึ้นได้ทีละคนนะ
โอ้ย
เฮ้ยโจ
อ้าวอ้าวลงลงลง
สะพานขึ้นทีละคนนะเว้ยอย่าอย่าสองคนนะ
ออกยังไง
สเปคบาร์
อ๋อติดอักอักอะไรไม่รู้
เอ่อ เอามาขึ้นทีละคนเหรอ ไปรอรับเพื่อนหน่อยเร็วรับเพื่อน กดชิปเพื่อพุ่งกด spacebar เพื่อล่วง
ไปเนาะ
อื้อ
ไปโคตรไปโคตรไปโคตรไวพี่ดู
ตรงนั้นไม่ต้องปีนก็ได้นะตรงนั้น
อื้อ อ้าว
กระโดดกระโดดตรงทรายไปได้
ตกเลยไอ้เหี้ย เรื่องอะไรขึ้น
อืม
กูขึ้นมาบนสะพานแล้วก็ตกได้ไงวะ
มาเลยเพื่อน I'm always here for you bro.
ไปไม่ได้เลย
Come here.
I'm dying.
Touch me. Touch me. Come here.
I'm dying.
ค่อยๆล่อมาเพื่อน
Help me.
จับมือมันจับมือมันจับมือมั
Help me. I'm dying.
น
Goodbye.
No
ไม่มีใครช่วยฉัน และเลือดฉันนิดเดียว
ข้ามมาได้
ไปแล้วไป
Where are you
สะพานขึ้นยากเกินไป โอเคกระโดดขึ้นลงเตงก็ตกไปอีกฝั่ง
ดีแต่ไม่น่าก่อนน้อง
ไม่น่าหมดแล้วอ่ะ
มาน้อง
ซึ่ง
พี่รอจับมืออยู่
จับมือให้ไว้
พยาบาลหน่อย
อึ๊บ
ไม่เลย
ทีละคนนะครับทีละคนนะครับ
มันขึ้นยากตรงไหนวะโน้ต
ไม่มี stamina แล้วต้อง
นี่ยาวนะกูโยนข้าวไปให้เอาเปล่า
ตีมเดินช้าลงไอ้สัตว์แม่งเดินเหมือนคนหลังแข็งไงเฮีย
น้อยกว่าขึ้น
อืม
ฟิว
โยนก็ไม่ถึง
<laughs>
useless
เฮียเขา ง
วิ่งมาดีมึงเดินอะไรมึงกลัวอะไรกันเนี่ย
ขึ้นยังไงไม่ให้ตกอ่ะ
กด spacebar โน้ต spacebar เพื่อน เออ
อ่าไม่ใช่กด shift เหรอ
กด shift มันจะเป็นการพุ่งครั้งสุดท้ายเพื่อน
ปีนปีนโน้ตปีนโน้ตปีนปีนเออ
เย้
มาค่อยๆล็อกขวา
แล้วไปไหน
ขวามาเฮ้ย
นี่นี่นี่
มึงชัวร์เหรอมึงโดดถึงอ่ะมึงชัวร์เปล่า
ไม่ปีนไม่
เด้งด้วย โอเค
มามาตามมา
หน่อยรับหน่อยเอ้ย
เฮ้ยมารอรับมารอรับเพื่อนมารอรับเพื่อน
stamina เหลือประมาณนิดเดียวอะ
โอเค
เพราะว่ามันเพราะว่าเลือดมันเอาไปหมด
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องจับจับแล้วก็เลยมานั่งรถหมดเลย
มารถเพื่อน
แล้วกูปีนขึ้นเอง
อือ thank you
กูเอามะพร้าวนิดหน่อย
กูมีกูมีของกินอยู่มีของกินอยู่ขึ้นมาขึ้นมา
ขอใจ
สวยไป
ขึ้นไงทางนี้อ๋อต้องไปทางนี้
เดี๋ยวนะให้โจกินข้าว
ได้ตีมงเอามือชี้อย่างนั้นได้ไงอ่ะ
มีบอกอ่ะเออมี
เมาส์กลาง กดเมาส์กลาง
จ้าแต่งในไงไงไง
เฮ้ยกินเลย
แต่ไม่น่า
กินแล้วก็เก็บไว้ในมือมึงเลยเนี่ย
ขอกล่องพยาบาลหน่อย
เป็นเดท
ได้ได้
กระเป๋ากระเป๋า
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาได้เปล่ามีแรงพอเปล่า
คนน้อยอะบอกเลยกูกูจับได้ไม่กี่วิเตรียมล่วงอะเลือดแม่งแดกแดกช่องเลย
เดี๋ยวไปช่วยโน้ตก่อนไป
เออจะหมดแรงแล้วอือจะลอย ใช้ไง
อยู่นิ่งๆนะ I can't hear you if you straight.
Thank you เพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ยครึ่งหนึ่ง
มี
Thank you bro.
มีธัญพืชกับอ่าเฟอร์กิน
Hold my hand bro. Thank you bro.
กูกูขอเฟิร์สกินนะ
เออ
เดี๋ยวเราเต็มเต็มอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นเต็มเต็มเต็ม
กรุณาเดินไปหินก้อนอื่นนะครับอ่ะรอรับคนอื่นนะจะเดินไปหินก่อน
ต้องไปทางไหนต่อ
เอ้าเชฟไปตรงนู้นเหรออ๋อไปเอากล่องเหรอ
เฮ้ยเห็น เฮ้ยตรงนู้นมีกล่อง
พี่สามารถหยิบของกลางอากาศได้ปะถ้าโยนมา
ได้ได้ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะกิ้งลงเขาเหรอ
อะไร
ไม่ได้ลงไม่ได้อะปีนมาสูงเกิน
ได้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 
คำเฮียน
โย่ไปไปไปมันได้อยู่
เดินไปได้
อันนี้
มีปะอะไรอ่ะ อ่า
โค้งขึ้นได้อยู่
เอ๊ะ
ปีนขึ้นมาเลย อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงขึ้นได้ขึ้นได้
มันมีทรายอะมันเลย
เอ๊ะ
มีที่พักส
โดนทีละคนไอ้เหี้ย
ลิงแล้วก็ไป
หมดยัง เราขึ้นทางนี้ได้ปะได้ใช่ปะ
ได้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 เชฟขึ้นมาได้เลย คราวนี้มันขึ้นง่ายกว่า
ไปได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ไปได้เพื่อน
ไหวไหมไหวไหม
หมดแรง
ตอนนี้ไปไหนไม่เห็น
เหยียบ
ไม่มีที่ไปนี่หว่า
บอกให้ไปทีละคน
ระวังเลยระวัง
ไปสองคน
คนนั้นไปเอาอะไรคนนั้นไอ้ตี ขอสักลูกหน่อยดิเพื่อน มึงไม่หิวเหรอ
กินไปสามลูกแล้ว
โอเค อ้าวเดี๋ยวนี้
Green Apple
หมดแล้ว มีสองลูก
เขียวมันกินไม่ได้ไม่มะพร้าวริมเหวไอ้เหี้ยกูเก็บดีไหมเนี่ยมะพร้าวมันอยู่ริมเหว
อย่าแบกอย่าแบก
ลื่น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 ระวัง
แรงหมดแรงหมด
ใครวะน่ะใครอยู่ตรงนั้นวะ ใคร
ภาพหลอนหรือเปล่า ภาพหลอนหรือเปล่า ภาพหลอนภาพหลอน
จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
เออเวลาเราเอาชีวิตรอดนานๆแล้วมันแบบว่า สายตาเริ่มภาพมัวไงมันเริ่มเห็นภาพหลอน
เดี๋ยวโจไปไหน
ไม่รู้
โจหาย
เห็นตรงนั้นปะ
ขิดไปแล้วเหรอ
เห็นตรงนั้นปะ เออเออภาพหลอน
ตอนนึงเช็ดดิ้งกันเลย ได้หยอดเชือกให้
โอ้ The Mist
หมูได้ด้วย
The Mist เต็มเลย
เออ
ภาพหลอนเลยไอ้โจไอ้เหี้ย
มันเป็นผี
โจอยู่วันนี้เพื่อน
ตายหาไปแล้ว
โจขึ้นมา นี่โจมาแล้วโจมาแล้ว เฮ้ยชิบ
เมื่อกี้เราเห็นลงเลย
นะ
เชี่ยระวัง
มันอยู่ในหมอกเลยโคตรหลอน
เออ
ลงน้ำลงน้
ถึงเฉย
เอ้ยทางขึ้นเชือกดีๆก็มี ปักเชือกให้แล้ว
ำ Thank you
คำเฮียน
ไม่โดนไม่โดน
เราใกล้ถึงแล้วทุกคน
ดึงด้วยดึงหน่อยแต่เดินทิ้งเพื่อนกันไปดึงตัว ทางนี้ทางนี้
เอ้ยมัน
ดึงดึงสองคนพร้อมกันได้
ได้
ไม่ได้มันดึงไม่ทีละคน
เคย เคย
ยังไงคนไฟ
มาสองคน อะไรวะเนื้อภูเขาจะสูงกว่านี้สิ
มันมีต่อเพื่อนไม่ได้จบสุดแค่นี้
นี่นี่เหมือนตรงข้ามของ Abyss อะเป็น Abyss แบบขึ้น
กินกับข้าวสนามบินแล้วแม่งโคตรมีพลังไอ้เหี้ย stamina หมดหมดช้า
ใครไม่มีของอะเปิดกระเป๋าก็ได้นะ
กูว่า
กระเป๋ามีของ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอะ
จะเอามาลูกปั้นชุบ
ตอนแรกมันเป็นรูปปั้น เลยมีมาร์ชเมลโล่
ตอนนี้เรามีกระเป๋าสองแล้ว นี่
ครบแล้ว
เรากินสามารถกินมาร์ชเมลโล่ได้
คือติดมือ
อันนี้ยังหนักอะ จุดไฟหน่อยครับ
แอปเปิ้ลแบบวิ่งได้ I am very hungry.
อุ้ยอะไร
Oh no green apple.